สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวกับสาว Rockstar ของน้องลิซ่ากันต่อ อย่างที่ทราบกัน 7 โมงเช้าที่ผ่านมาของวันที่ 28 มิถุนายน น้องลิซ่าของเราก็ได้มาปล่อยผลงานเพลง Rockstar นะคะที่ร่วมจับมือกับ RCA Records แน่นอนว่าสร้างความฮือฮากระหึ่มไปทั่วโลก ลิซ่าไม่ทำให้ผิดหวังนำเสนอบ้านเกิดสู่สายตาชาวโลก แฟนๆชาวไทยและทั่วโลกต่างก็ประทับใจนะคะที่น้องลิซ่าก็สามารถดึงดูด เสน่ห์ของประเทศไทยนะคะลงไปกับเนื้อหาเพลง Rockstar เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราก็จะได้เห็นว่าน้องลิซ่ามีตัวประกอบที่เยอะมากๆนะคะประมาณ 100 ถึง 200 คนได้หรือไม่ แค่แดนเซอร์นี้ก็ท่วมสนามกันแล้วละค่ะ ก็จะได้เห็นว่าแดนเซอร์นะคะเป็นทีมน้องๆพี่ๆเป็นคนไทยทั้งหมดเลยนะคะแดนเซอร์ที่เยอะมากๆ โชว์ศักยภาพของเด็กไทย ที่มีความสามารถในเรื่องการแดนซ์นะคะสู่สายตาชาวโลก แล้วก็ทั้งสถานที่ด้วยนะคะ ถนนเยาวราช เราก็จะได้เห็นว่าน้องลิซ่าสามารถไปถ่ายถนนเยาวราชฉบับว่างเปล่า ก็มีร้านค้านะคะมีผู้คนพลุกพล่านบ้าง แล้วก็ฉบับแบบไม่มีรถไม่มีผู้คนนะคะใส่ใจรายละเอียดลงไปได้เยอะมากๆ แล้วก็สิ่งนี้นะคะ แฟนๆจับสังเกตกันไหมที่จะมีสีขาว สีน้ำเงิน สีแดงนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ซึ่งก็คาดว่าอาจจะสื่อให้เห็นถึงเป็นสีธงไตรรงค์นะคะธงชาติประเทศไทยของเรานั่นเอง แล้วก็มีทีมของฮาร์เลย์นะคะพี่ๆรอยสัก แล้วก็รถตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะคะที่ องค์รวมที่อยู่ในละแวกนั้นคือเห็นได้หมดเลยนะคะมีทีมพี่ๆรอยสัก ทีมรถมอเตอร์ไซค์ทีมรถตุ๊กตุ๊กนะคะแดนเซอร์แล้วก็รวมถึงสถานที่องค์รวมไทยแลนด์แดนเมียหลวงมากๆเลยละค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะซุปเปอร์พลังซอฟต์พาวเวอร์จะไปไหน ทั้งสถานที่อาหารการกินนะคะ แฟนๆ ต่างก็บอกว่านี่แหละค่ะ คือกลิ่นสากลฉบับ global ต้มยำกุ้งเยาวราชไปเลยสิคะทุกๆคนก็ได้รับเสียงชื่นชมหนักมากนะคะ ทั้งแดนเซอร์ที่เต้นพร้อมเพรียงกันมากๆ แม้ว่าทีมแดนเซอร์จะมีเวลาซ้อมเต้นนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่คุณภาพออกมาคือ OMG หนักมาก คุณภาพที่สุดนะคะ ยิ่งภาพแสงสีเสียงดนตรีเสียงร้องเสียงนักร้องน้องลิซ่าแรปรัวเมามันนะคะ costume สีหน้าแววตาของศิลปิน ทั้งลุคการแต่งหน้า makeup นี้ไม่มี drop นะคะนำเสนอออกมาได้อย่างสมส่วน ไม่มีใคร drop ไม่มีใครหายกันเลยทีเดียว ในส่วนของการยกล้อรถนะคะของทีมฮาร์เลย์นี้หยุดพูดถึงไม่ได้ เพราะว่า ทางพี่เขายกล้อโชว์นะคะ ไฟลุกบึ้มสนั่นเยาวราชกันเลยทีเดียว แฟนๆนี้สะใจหนักมากบอกว่าน้องลิซ่าสามารถเชิดชูดึงเสน่ห์ความเป็นไทยนะคะสำนึกรักบ้านเกิด เผยแพร่สู่ตลาดสากลนะคะ บอกว่ารักน้องลิซ่าหนักมาก น้องลิซ่านี้เป็นคนที่เก่ง มีคุณภาพนะคะ ไม่ลืมบ้านเกิดนะคะ แล้วก็ทีมประเทศไทยทุกคนนี้ตั้งตารอสนับสนุนน้องลิซ่ากันหมดทุกคนนะคะ ตื่นเช้ามา 7 โมงตั้งตารอลิซ่ากันล้นหน้าจอกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกฎใหม่นะคะ แบบไม่เคยมีมาก่อนที่เราจะได้เห็นในวงการ kpop เกาหลีใต้ เพราะว่าปัจจุบันนี้น้องลิซ่าของเราอยู่นอกวงการ kpop นะคะ ไปสู่ตลาดโลกอินเตอร์สากลกันไปแล้วนั่นเองละค่ะ